มาต่อกันที่ธีราทรบุญมาทันกองหลังกัปตันทีมชาติไทย ย้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาร่วมทีม SCG เมืองทองด้วยค่าตัวสูงถึง 30 ล้านบาทครับ สื่อมวลชนไทยคาดว่าธีราทรบุญมาทันกองหลังกัปตันทีมชาติไทยวัย 26 ปี ย้ายจากบุรีรัมย์มาร่วมทีม SCG เมืองทองด้วยราคา 30 ล้านบาท ซึ่งเป็นมูลค่าการซื้อขายที่แพงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของวงการนักเตะไทยแซงหน้าอันดับ 2 ที่สินทวีชัยหทัยรัตนกุลย้ายจากชลบุรีไปสุพรรณบุรีด้วยค่าตัว 15 ล้านบาท หลังจากเซ็นสัญญาธีราทรโพสต์ข้อความผ่าน Facebook เพื่อขอบคุณนายเนวินชิดชอบประธานสโมสร และนางกรุณาชิดชอบที่ดูแลและให้กำลังใจตลอด 6 ปีครึ่งที่ผ่านมา รวมถึงขอบคุณแฟนบอลที่จะอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปครับ ค่าเหนื่อยของธีราทรคาดว่าอยู่ที่ 700,000 บาทต่อเดือน โดยเซ็นสัญญาจนถึงปี 2019 และจะสามารถลงช่วยทีมได้ในการแข่งขันเลกที่ 2 ของฤดูกาลนี้ ขณะที่ SCG เมืองทองจะเปิดทัวร์ธีราทรอย่างเป็นทางการในวันนี้เวลา 15 นาฬิกาที่สนาม SCG Stadium โดยเวลานี้เหลือเพียงสุชาวนุ่นนุ่มกับศิวรักษ์เทศสูงเนินเป็น2นักเตะที่อยู่ร่วมทีมบุรีรัมย์ตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรจนถึงปัจจุบันครับ